สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Buzzing ช่องของเราที่จะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดจากทั่วโลก และในวันนี้เราขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ JH-7 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Flying Leopard เครื่องบินรบขับไล่ทิ้งระเบิดของจีน ที่ได้รับการพัฒนาให้ล้ำหน้าขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นและแตกต่างจากรุ่นเดิมบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ JH-7 Flying Leopard เป็นเครื่องบินรบขับไล่ทิ้งระเบิด สอง ที่นั่ง ที่ถูกพัฒนาโดย Xi'an Aircraft Industrial Corporation สำหรับกองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีนและกองทัพเรือจีน โดยถูกออกแบบมาให้มีความสามารถในการโจมตีภาคพื้นและภาคทะเลที่แม่นยำสูง ด้วยขีดความสามารถในการบรรทุกอาวุธขนาดใหญ่ และการบินระยะไกลที่มั่นคงปี สองพันยี่สิบห้า นี้ JH-7 ได้รับการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ทั้งหมด รวมถึงเรดาร์แบบ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลยิ่งขึ้น และระบบอาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง รวมทั้งมีการปรับปรุงวัสดุโครงสร้างเพื่อเพิ่มความทนทานและลดน้ำหนัก ส่งผลให้สมรรถนะโดยรวมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความน่าสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า นี้คือรุ่น JH-7 เอ สาม ที่มีการอัปเกรดระบบอาวุธรองรับมิสไซล์นำวิถีระยะไกล และอาวุธปล่อยจากอากาศสู่พื้นรุ่นล่าสุดที่ออกแบบโดยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของจีน พร้อมทั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่ที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์และสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามได้ดียิ่งขึ้น ราคาประมาณของ JH-7 รุ่นล่าสุดอยู่ที่ราว สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์อเมริกาต่อเครื่องซึ่งถือว่าอยู่ในระดับกลางเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบของประเทศมหาอำนาจอื่นๆ JH-7 ติดตั้งเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส เก้า Turbofan ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่จีนพัฒนามาจาก Rolls-Royce พี เอ็ม เค สองร้อยสอง มีแรงขับที่เชื่อถือได้ในทุกสภาพการบิน โดยในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับปรุงให้มีระบบควบคุมการเผาไหม้แบบดิจิทัล ทำให้ลดการใช้เชื้อเพลิงและเพิ่มประสิทธิภาพของแรงขับได้อย่างชัดเจน ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า มัคและมีระยะปฏิบัติการกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร ในด้านประสิทธิภาพการบิน JH-7 สามารถทำการร่อนและตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงในทุกสภาพอากาศ ด้วยปีกทรงเดลต้าวิงกึ่งสวีปที่ออกแบบให้เหมาะสมกับการบินต่ำและเร็ว รวมถึงระบบ Fly by Wire ที่ช่วยให้การควบคุมราบรื่นและมั่นคงยิ่งขึ้น ระบบเชื้อเพลิงแบบภายในและถังเชื้อเพลิงพิเศษช่วยให้เครื่องบินลำนี้มีขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ในด้านความประหยัดเชื้อเพลิงเครื่องยนต์ใหม่ที่ได้รับการปรับจูนให้เหมาะสมกับสภาพภารกิจ ทำให้มีอัตราการสิ้นเปลืองที่ต่ำลงจากรุ่นก่อนราว สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในการใช้งานจริงพบว่าสามารถประหยัดได้มากเมื่อเทียบกับเครื่องบินโจมตีร่วมอื่นๆที่อยู่ในระดับเดียวกัน นอกจากนี้ยังสามารถใช้น้ำมันเชื้อเพลิงทหารผสมชีวภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ด้วย หากพูดถึงภายในห้องนักบินแม้จะเป็นเครื่องบินรบแต่ JH เจ็ด ได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นสำหรับนักบินและผู้ช่วยนักบิน ด้วยที่นั่งแบบ Zero Zero Ejection Seat ที่รองรับการดีดตัวทุกระดับความสูง และระบบควบคุมทั้งหมดเป็นแบบ Glass Cockpit ที่ประกอบด้วยจอแสดงผลดิจิทัลหลายจอ สามารถปรับแต่งข้อมูลที่แสดงผลได้ตามภารกิจ อีกทั้งยังมีระบบ เอช ยู ดี แบบสีเต็มรูปแบบและหมวกนักบินที่แสดงผลแบบ เอช เอ็ม ดี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ ในแง่ขององค์การบรรทุก JH เจ็ด สามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง เก้า ตำแหน่งรวมทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีเรดาร์ อากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีและปืนกลขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตรที่ติดตั้งอยู่ภายในลำตัวการออกแบบห้องเก็บอาวุธเน้นความคล่องตัวและสามารถเปลี่ยนอาวุธได้อย่างรวดเร็วในภารกิจต่อเนื่อง สำหรับระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อ แม้จะไม่ได้มีจอทีวีหรือเสียงเพลงอย่างในเครื่องบินโดยสาร แต่ระบบการสื่อสารของ JH เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดให้สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมภาคพื้น ระบบดาวเทียมและระบบ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลภารกิจแบบเรียลไทม์ พร้อมทั้งสามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากเครื่องบินรบลำอื่น ๆ ได้ทำให้เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสงครามยุคใหม่อย่างสมบูรณ์ ในส่วนของระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือนักบิน JH เจ็ด ใหม่มีระบบเตือนภัยล่วงหน้าระบบเลี่ยงภัยอัตโนมัติและระบบควบคุมความเสียหายเมื่อถูกโจมตี พร้อมกล้องอินฟราเรดสำหรับตรวจสอบสภาพรอบทิศทาง ทั้งกลางวันและกลางคืน และยังมีระบบ เอ ไอ ช่วยตัดสินใจในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อให้นักบินสามารถเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ สรุปแล้ว JH เจ็ด Flying Leopard ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการพัฒนาที่น่าจับตามองของจีน ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัย ความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพการรบในภาคสนามได้อย่างลงตัว แม้อาจไม่ทันสมัยเท่ากับเครื่องบินรบยุค ห้า อย่าง เจ ยี่สิบ แต่ในฐานะเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดที่บินระยะไกลและบรรทุกอาวุธหนัก JH เจ็ด ยังคงเป็นกำลังหลักที่สำคัญในสมรภูมิ และยังคงมีบทบาทต่อเนื่องในยุทธศาสตร์ทางทหารของจีน ขอบคุณที่ติดตาม Bike Buzzing แล้วเจอกันใหม่กับรีวิวเครื่องบินรบลำถัดไปครับ